ส่งงานครับ Accord G9 2.0 นะฮะ คันนี้เข้ามา remap นะฮะจูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ หลักๆเป็นเรื่องตัวสั่นนะฮะ เปลี่ยนยางเส้นเครื่องแท้ศูนย์แล้ว ใช้ได้ปีกว่าๆก็สั่นอีกเป็นเรื่องปกติฮะ รอบเดินเบามันต่ำด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ เดิมสนิททุกอย่าง Accord G9 2.0 นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นเลยนะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะคันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ Accord G9 2.0 นะฮะ น้ำมันโซฮอล์95 เดิมสนิททุกอย่าง ไป ลิ้นไม่หลีด้วยนะจ๊ะ ต่อเกียร์เนียนๆโอเค ส่งงานครับ